ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับ มือถือช้ามือถือหน่วงนะครับเพราะสาเหตุอะไรนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยให้มือถือนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยให้มือถือของเรา เร็วขึ้นนะครับแรงขึ้นนะครับแบบไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มนั่นเองนะครับ นายช่างจนนะครับเคย พูดไปหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับการ โหลดแอปพลิเคชันนะครับที่จะช่วยเพิ่ม ram นะครับเพิ่ม ram เพิ่มความเร็วให้มือถือนะครับ การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่จะมาช่วยให้ มือถือของเราเร็วขึ้นนะครับ บางทีนะครับมันจะนะครับ บางทีมัน อาจจะแลกมากับ แบตหมดเร็วเครื่องร้อนนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับเวลาเราไปโหลดแอปพลิเคชันเยอะๆนะครับมา ปรับโน่นปรับนี่นะครับล้างข้อมูลล้าง ram ล้างไฟล์ขยะสแกนไวรัสโน่นนี่นั่นนะครับ พอเราไปโหลดมาเยอะๆนะครับมือถือของเรารู้สึกว่าร้อนนะครับแบตหมดเร็วนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีแอปพลิเคชัน ล้างเครื่องเร่งเครื่องนะครับสแกนไวรัสเยอะเกินไปนะครับนายช่างจนแนะนำนะครับลบออกบ้างนะครับ นายช่างจนก็เคยพูดไว้หลายครั้งแล้วนะครับถ้ามือถือ ram น้อยนะครับทำยังไงก็ไม่เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะโหลดแอปมาปรับให้เร็วนะครับก็ แลกมากับแบตหมดเร็วแล้วเครื่องร้อนนั่นเองนะครับอ่ะ วันนี้นายช่างจนจะมาพูดถึงว่านะครับ วิธีการที่จะช่วยให้มือถือของเราเร็วขึ้น แบบไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะครับทำอย่างไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับวิธีการที่จะทำให้เครื่องเราเร็วขึ้นนะครับ แบบไม่ต้องลงแอปเพิ่มนะครับ คือว่า ทำให้เครื่องมันเบาที่สุดนะครับทำให้เครื่องเบาที่สุด นั่นเองนะครับเพราะการประมวลผล นะครับการประมวลผลมันจะอยู่ที่ความจำเครื่องนะครับถ้าความจำเครื่องเยอะเกินไปการประมวลผลก็หนักนะครับแล้วก็หน่วงนะครับทำให้มันประมวลผลช้านะครับเครื่องของเราก็ ช้านั่นเองนะครับวิธีง่ายๆนะครับที่เราสามารถแก้ไขเองได้นะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆมาที่แฟ้มเหลืองๆนะครับจัดการไฟล์โปรแกรมไฟล์นะครับ หรือไฟล์ต่างๆนะครับ ไฟล์เก็บข้อมูลนะครับ ในแต่ละรุ่นอาจจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ มาที่แฟ้มเหลืองๆแล้วกันนะครับ กดเข้าไปนะครับที่แฟ้มเหลืองๆนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่านะครับ พื้นที่นะครับจัดเก็บภายในและก็การ์ดหน่วยความจำนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่มีการ์ดหน่วยความจำนะครับนายช่างจนแนะนำให้ไปซื้อ Memory Card มาใส่นั่นเองนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะย้ายข้อมูลจากเครื่องมาที่การ์ดนะครับ ย้ายข้อมูลจากเครื่องมาที่การ์ด เพื่อที่จะให้เครื่องของเรานะครับ โล่งขึ้นนะครับ มีความจำ ที่เหลือเยอะนั่นเองนะครับ มันก็จะช่วยให้ มือถือของเราเร็วขึ้นได้นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเมมนะครับ ก็ไป ซื้อ memory card มาใส่นะครับสำหรับใครที่มีเมมแล้วนะครับ ก็มาสังเกตที่ตรงนี้นะครับ พอเปิดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่า พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับที่ใช้นะครับ เครื่องเครื่องนี้นะครับของนายช่างจนนี้ก็คือพื้นที่เก็บข้อมูล ที่ใช้นะครับ ก็คือว่า สิบหก กิกนะครับ จาก สามสิบสอง กิก เห็นไหมครับ สิบหกจุดเจ็ดห้า กิกนะครับ จาก สามสิบสอง กิก นั่นเองนะครับ ก็แสดงว่าเครื่องเครื่องนี้นะครับ มีความจำเครื่องที่ สามสิบสอง กิกนะครับ แต่ตอนนี้ใช้ไป สิบหก กิกนะครับ เห็นไหมครับ แต่นะครับการ์ดหน่วยความจำมี สิบหก กิกนะครับ ใช้ไปแค่ หนึ่งจุดห้าเก้า จิกนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ย้ายจากนี้นะครับ จากเครื่องมาไว้ที่เมมซะนะครับ ย้ายอย่างไรนะครับ ย้ายอย่างไรก็คือว่านะครับ ให้เรามาที่พื้นที่จัดเก็บ ภายในนะครับ กดเข้าไปที่คือพื้นที่จัดเก็บภายในเครื่องนะครับ พอไป ดูตามแฟ้มเหลืองๆของเรานะครับ ว่าแฟ้มไหนเยอะนะครับ ส่วนมากนายช่างจนแนะนำนะครับ ไฟล์วิดีโอนะครับ พื้นที่จัดเก็บเยอะที่สุดจะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ กินพื้นที่มากที่สุดก็คือวิดีโอนะครับ ถ้าวิดีโอไหนไม่ได้ใช้นะครับ ไม่จำเป็นไม่สำคัญลบทิ้งนะครับ ถ้าวิดีโอไหนที่ ได้ใช้นะครับ จัดเก็บไว้นะครับ ก็คือต้องย้ายไป Memory Card นั่นเองนะครับ พอเรากดที่เข้ามาที่ข้อมูลภายในนะครับ เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ ดี ซี ไอ เอ็ม นะครับ ดี ซี ไอ เอ็ม ก็คือเป็นไฟล์ที่เราถ่ายวิดีโอถ่ายรูปต่างๆ จะอยู่ในนี้นั่นเองนะครับ กดเข้าไปนะครับที่ ดี ซี ไอ เอ็ม นะครับ แล้วก็มาที่ Camera นะครับ แล้วก็ กดที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า มันจะมีติ๊กถูกเห็นไหมครับ อ่า เราอยากย้ายตรงไหนก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วกดที่คำว่า ย้ายนะครับ กดที่คำว่าย้ายนะครับ กดที่คำว่าย้ายปุ๊บนะครับ มันจะเขียนคำว่าโปรดเลือกโฟลเดอร์นะครับ เราก็ back กลับไปนะครับ เรากดที่คำว่าย้ายแล้ว เราไปดูว่าเราจะย้ายไปไหนนะครับ อ่า เราจะย้ายไปการ์ดหน่วยความจำ เราก็กดที่การ์ดหน่วยความจำนะครับ เมื่อกี้เรากดย้ายแล้วใช่ไหมครับ กดมาที่การ์ดหน่วยความจำนะครับ เราเอาจะเอาไว้ตรงไหน อ้าว ดี ซี ไอ เอ็ม ก็ได้นะครับ พอเสร็จปุ๊บ เราได้แฟ้มนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กดคำว่าย้ายนะครับ อ่ะ ถ้าไม่ทันให้กลับ ไปใหม่นะครับ อ่า ก็กดที่คำว่าย้ายปุ๊บ มันก็จะมาแล้วเห็นไหมครับ มาอยู่ใน การ์ดหน่วยความจำเสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ การย้ายนะครับ อันไหนนะครับที่ ไม่จำเป็นก็ลบออกนะครับ อันไหนที่จำเป็นก็ย้ายมาไว้ที่ Memory Card นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ความจำเครื่องนะครับ ถ้ามันกินพื้นที่เยอะนะครับ กินพื้นที่เยอะจะ สามสิบ กิกแล้วนะครับ สมมุติว่าจะ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ มันจะทำงานช้าลงนะครับ และแอปพลิเคชันบางแอปมันก็จะ ไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆย้าย นะครับ ย้ายไฟล์ต่างๆจากเครื่องนะครับ มาไว้ที่ความจำนะครับ การหน่วยความจำนะครับ ก็จะช่วยให้นะครับแอปพลิเคชันทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เครื่องของเราก็จะ เร็วขึ้นนะครับ แรงขึ้นเหมือนที่เราซื้อมาใหม่ๆนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยให้เรา นะครับใช้งานมือถือของเราได้ดีนะครับ เร็วทันใจนะครับ แบบไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเผลอแอปพลิเคชันเสริมนะครับ แอปพลิเคชันเสริมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ นายช่างจนก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ